รถมันต้องล้างซุมื้อ
ไปไหนอีกแล้ว
สวัสดีครับผมสามารถวงนะครับ
ผมบ่ไปเติมน้ำมันเองล้างรถเอง
ครับพาพี่น้องมาดูเจ้าวอลโว่ครับวันนี้ครับ
มาลักเปิด
วิ่งมาผ่านทุ่งนาครับ ก็ติดลมไปครับ
เหลือนางกับเขาสิ
วอลโว่
บ้านบ้าน
แอล เอฟ เก้าห้าห้า เอฟ แอล นี่ครับมาดูครับ ว่าจะไปช่วยหกล้อ หกล้อดำนะครับ ที่ลงข้างทางไป อันนี้ก็ โอ้ใหญ่เอาการเลยครับ ลงทุ่งนาไปแล้ว ครับมาดู นี่เลยครับ จะลงปลาข้าวอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาสิบล้อมาดึงครับนี่ ลงแล้วครับลงแล้ว
ลงแล้ว
ลงแล้ว <laughs> กะว่าจะไปช่วยหกล้อดำนะครับโอ้แต่พี่ใหญ่ไปไม่รอดครับ ลงข้างทางสิก่อน
พี่ใหญ่เป๋กัน
พี่ใหญ่เป๋ อ่านี่ครับเดี๋ยว ครับ ครับ ลง
ถ่ายติ๊กต็อกกัน
<laughs> จะลงเกี่ยวข้าวอยู่แล้วนะครับนี่
ตักดินอยู่บุญมันก็ไปถ่ายอยู่นะตักดินอยู่ก็ถ่ายอยู่นะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้เว้ย
<laughs>
ไม่ได้พี่ไม่ตักถึงมา
ถอยหลังขึ้น
ถอยหลังขึ้นป่ะอ่าเดี๋ยวจะ
แล้ว
ถอยหลังขึ้น
ว่ามันผมว่ามันก็ดี ก็สะดวกกว่าแน่มันก็ดี
มาหมดมา
ถ้ารถสิบล้อมาดึง เมื่อลงดึงมาเนี่ยผมเข้าไป
หมดหมด
แน่
วอลโว่วอลโว่
กับเช้าเพิ่นก็ไปใส่ล้อให้นี่ ลูกใต้เราไป
ไปพานั่น
พาตัด
มาดูเครื่องยนต์นะครับ กี่สูบนี่ หนึ่งสองสามสี่
หกสูบ
หกสูบ มีเทอร์โบป่ะ เทอร์โบมีอยู่บ่เทอร์โบ ไม่มีเทอร์โบอ่ะ แอร์เย็นครับแอร์เย็น ครับเดี๋ยวดูบันท้ายก่อนช่วงล่าง ขับเคลื่อนสองเพลา
การบ่ยังแนวเลย ความดอกความดัน
เป็นเบอร์ยางหรือเปล่าครับนี่ สองสาม จุดห้าขีดสองห้า โอ้พี่ใหญ่ก็ว่าจะไปช่วยหกล้อ ไปไม่ถึงครับนี่ เสียดายเลยครับพี่ใหญ่พี่ใหญ่ก็ไปไม่รอด ก็ว่าจะไปช่วยน้องเล็กหกล้อ ไม่ เดี๋ยวจะเอาสิบล้อมาดึงนะครับโปรดติดตามนะครับผม อ่ะเดี๋ยวพักยกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคอยดูครับเดี๋ยวคอยดูว่าลูกพี่จะเอาขึ้นยังไงครับเนี่ย